ปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่คือเมนู ปีโป้ปั่นนะคะ เอ็ม ร้อย ปีโป้ปั่นค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้มานะคะ ปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะ ก็ปีโป้นะคะ ปีโป้สามอันนะคะ น้ำเชื่อมนะคะ เพื่อนๆ น้ำเชื่อม สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็เกลือปลายช้อนนะคะ เพื่อนๆ มาเลยค่ะ ใช้น้ำแข็ง เทนะคะ ได้มานะคะ ลงไปเลยนะคะ ตามด้วย เอ็ม ร้อยนะคะ เทลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เกลือนะคะ ให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ เกลือปลายช้อนนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู เอ่อ เอ็ม ร้อย ปีโป้ปั่นนะคะ เอ็ม ร้อย ปีโป้ปั่นนะคะ มีปี มี เอ็ม ร้อยนะคะ อ่า ก็น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อม สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ เพิ่มความหวานนะคะ ก็เกลือนะคะ ให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ เกลือปลายช้อนนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ อ่า ก็น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อม สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ เพิ่มความหวานนะคะ อ่า ก็น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อม สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ เพิ่มความหวานนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู เอ่อ เอ็ม ร้อย ปีโป้ปั่นนะคะ เอ็ม ร้อย ปีโป้ปั่นนะคะ มีปี มี เอ็ม ร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่คือเมนู ปีโป้ปั่นนะคะ เอ็ม ร้อย ปีโป้ปั่นค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ใส่ปีโป้นะคะเพื่อนๆ ปีโป้นะคะ บีบใส่เลยนะคะ ปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ปีโป้นะคะเพื่อนๆ ปีโป้นะคะ บีบใส่เลยนะคะ แล้วก็ปั่นอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆ โอเค เสร็จแล้วนะคะ นี่คือเมนู ปีโป้ปั่นนะคะ เอ็ม ร้อย ปีโป้ปั่นค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ปั่นอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆ โอเค แล้วก็ปั่นอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆ โอเค แล้วก็ปีโป้นะคะ ปีโป้สามอันนะคะ น้ำเชื่อมนะคะเพื่อนๆ น้ำเชื่อม สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็เกลือปลายช้อนนะคะเพื่อนๆมาเลยค่ะ ใช้น้ำแข็ง เสร็จแล้วนะคะ นี่คือเมนู ปีโป้ปั่นนะคะ เอ็ม ร้อย ปีโป้ปั่นค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู เอ่อ เอ็ม ร้อย ปีโป้ปั่นนะคะ เอ็ม ร้อย ปีโป้ปั่นนะคะ มีปีมี เอ็ม ร้อยนะคะ ได้หน่อยนะคะ ลงไปเลยนะคะ ตามด้วย เอ็ม ร้อยนะคะ เทลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ได้หน่อยนะคะ ปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ปีโป้นะคะเพื่อนๆ ปีโป้นะคะ บีบใส่เลยนะคะ อ่า ก็น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อม สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ เพิ่มความหวานนะคะแล้วก็ปีโป้นะคะ ปีโป้สามอันนะคะ น้ำเชื่อมนะคะ เพื่อนๆ น้ำเชื่อม สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็เกลือปลายช้อนนะคะ เพื่อนๆ มาเลยค่ะ ใช้น้ำแข็ง ปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ปีโป้นะคะเพื่อนๆ ปีโป้นะคะ บีบใส่เลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู เอ็มร้อยปีโป้ปั่นนะคะ เอ็มร้อยปีโป้ปั่นนะคะ มีปีมีเอ็มร้อยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู เอ็มร้อยปีโป้ปั่นนะคะ เอ็มร้อยปีโป้ปั่นนะคะ มีปีมีเอ็มร้อยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู เอ็มร้อยปีโป้ปั่นนะคะ เอ็มร้อยปีโป้ปั่นนะคะ มีปีมีเอ็มร้อยนะคะ แล้วก็ปีโป้นะคะ ปีโป้สามอันนะคะ น้ำเชื่อมนะคะ เพื่อนๆ น้ำเชื่อม สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็เกลือปลายช้อนนะคะ เพื่อนๆ มาเลยค่ะ ใช้น้ำแข็งแล้วก็ปีโป้นะคะ ปีโป้สามอันนะคะ น้ำเชื่อมนะคะ เพื่อนๆ น้ำเชื่อม สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็เกลือปลายช้อนนะคะ เพื่อนๆ มาเลยค่ะ ใช้น้ำแข็ง ปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะ อ่า ก็น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อม สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ เพิ่มความหวานนะคะ แล้วก็ปั่นอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆ เอ ได้มาไหมคะ แล้วก็ปีโป้นะคะ ปีโป้สามอันนะคะ น้ำเชื่อมนะคะ เพื่อนๆ น้ำเชื่อม สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็เกลือปลายช้อนนะคะ เพื่อนๆ มาเลยค่ะ ใช้น้ำแข็ง ปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะ ก็ปีโป้นะคะ ปีโป้สามอันนะคะ น้ำเชื่อมนะคะ เพื่อนๆ น้ำเชื่อม สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็เกลือปลายช้อนนะคะ เพื่อนๆ มาเลยค่ะ ใช้น้ำแข็งแล้วก็ปีโป้นะคะ ปีโป้สามอันนะคะ น้ำเชื่อมนะคะ เพื่อนๆ น้ำเชื่อม สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็เกลือปลายช้อนนะคะ เพื่อนๆ มาเลยค่ะ ใช้น้ำแข็ง เทนะคะ มาค่ะเพื่อนๆจะพาเพื่อนๆมาทำเมนู เอ็มร้อยปีโป้ปั่นนะคะ เอ็มร้อยปีโป้ปั่นนะคะ มีปีมีเอ็มร้อยนะคะ นี่คือเมนู เอ็มร้อยปีโป้ปั่นนะคะเพื่อนๆนี่ ลงไปเลยนะคะ ตามด้วย เอ็มร้อยนะคะ เทลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ นี่คือเมนู ปีโป้ปั่นนะคะ เอ็มร้อยปีโป้ปั่นค่ะ